ค่ะวันนี้ก็จะมาสาธิตเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะคะ การทำงานของหลอดเลือดหัวใจ ของคนปกติ เราจะเห็นภาพอันนี้คือแบบจำลองนะคะ นี่นึกถึงว่าเป็นหัวใจของเรานะ อันนี้คือตัวปั๊มหัวใจ หัวใจมันทำงานมันก็ต้องปั๊ม หน้าที่ของมันคือต้องปั๊มให้ได้ เลือดไปเลี้ยงให้ทั่วถึงทั่วร่างกาย แต่ถ้าวันหนึ่งหลอดเลือดเรามีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการเปราะแข็งหรือตีบแล้วตัน หัวใจมันก็ยังคงทำงานมากขึ้น เพื่อเอาเลือดให้มันไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอ เห็นไหมคะ มันก็จะต้องทำงานมากขึ้น บีบแรงขึ้น เร็วขึ้นนะคะ อันนี้คือการทำงานของหัวใจนะคะ อันนี้ติ้งต่างว่าเป็นหลอดเลือดของเรานะคะ อันนี้หลอดเลือดปกติ หลอดเลือดปกติ การทำงานก็ปกติ แต่วันหนึ่งเนี่ย มันเริ่มมีผนังที่หนาขึ้น มีตัวพลักเขาเรียกพลักเนาะ ก็คือเหมือนหินปูนนะคะ ไปเกาะ หรือตัวไขมัน เกิดจากอะไร เกิดจาก หนึ่ง อายุเรามากขึ้น สอง พฤติกรรม ของเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกิน การออกกำลังกาย อันนี้คือพฤติกรรมของเรานะคะ ทำให้หลอดเลือดเนี่ยหนาตัวขึ้น การหนาตัวของหลอดเลือด มันไม่ได้หนาพอกพูนออกด้านนอกหลอดเลือด มันหนาเข้าไปข้างใน ไม่ว่าจะเป็น เห็นไหมคะ เริ่มเกาะตัวหนาขึ้นหนาขึ้น ถ้าวันหนึ่งหนาตัวมากขึ้น ถึงขนาด ตีบตัน แล้ววันหนึ่งมันจะเป็นยังไง แตกใช่ไหมคะ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นอนติดเตียงอยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นปัญหาและภาระของทุกคนใช่ไหมคะ ที่ดูแลเรา การไหลเวียนของหลอดเลือดที่เป็นคนที่เป็นเบาหวานเนาะ เลือดมันก็จะหนืดๆ เปรียบเหมือนน้ำแดงที่มันเข้มข้นนะคะ กว่าเลือดมันจะไหลขึ้นมาได้ เห็นไหมคะ มันจะหยด กว่าจะหยดได้ เห็นไหมคะ หนืด มันหนืดมากๆ แล้วหัวใจเนี่ยยังต้องทำงานปกติเหมือนเดิม เหมือนที่หมอบอกว่ามันก็ต้องบีบตัวให้แรงขึ้น เพื่อนำเลือดไปเลี้ยงร่างกายให้เพียงพอ ถูกไหมคะ ทีนี้เรามาดูหลอดเลือดของคนไข้ที่เป็นโรคไขมันสูง แล้วก็ความดันโลหิตสูง นั่นคือกลุ่มนี้จะมีเรื่องของการตีบการหนาของหลอดเลือดมากขึ้น เวลาการไหลเวียนของหลอดเลือดเราก็จะเห็นว่าจากที่มันไหลปกติใช่ไหมคะ มันเริ่มตีบเป็นไง ตีบก็จะไหลช้าลง ไหลยากขึ้นใช่ไหมคะ ตีบมากจนถึงขนาดมันตันเป็นไง โอกาส แตกก็มีถูกไหมคะ แต่ในขณะเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยตัวหัวใจก็ยังต้องทำงานยังปั๊มเพื่อส่งหลอดเลือดเหมือนเดิมนะคะ ทำไมเราถึงต้องกินยา กลุ่มยาเบาหวานกินเพื่อเราบอกว่ากินเพื่อลดเบาหวานเนาะ แล้วทำไมถึงต้องลดเบาหวาน ตัวเบาหวานน้ำตาลจะอยู่ในหลอดเลือด เพราะน้ำตาลอยู่ในหลอดเลือด มันไม่สามารถส่งออกมาสู่ร่างกาย มาเลี้ยงหล่อเลี้ยงร่างกายเราได้ มันเลยต้องกินยาตัวนี้ มันติ๊กต่างว่าเหมือนรถคันหนึ่ง เป็นรถขนถ่ายน้ำตาลที่อยู่ข้างในหลอดเลือดเนี่ย ส่งออกมาให้ร่างกายได้ใช้ นี่คือกลไกถ้าเราบอกแบบง่ายๆ ที่เราเข้าใจง่ายๆนะคะ ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคความดันไขมัน ทำไมถึงต้องกิน กลุ่มโรคไขมันก็เหมือนกัน มันเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ลดตัวไขมันที่อยู่ในหลอดเลือดเรานะคะ เพื่อ ไม่ให้มันหนาตัวขึ้น แล้วในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงก็เช่นกัน เมื่อกี้เราก็เห็นแล้วว่าหลอดเลือดที่มันตันเนี่ย ในขณะเดียวกันที่หัวใจที่ต้องทำงานหนักที่ต้องบีบแรงขึ้นแรงขึ้น เร็วขึ้น เพื่อส่งเลือดออกมาเลี้ยงร่างกาย ยาลดความดันก็คือลดการบีบตัวเพื่อให้หลอดเลือดมันไหลเวียนได้ดีขึ้น บีบตัวให้ช้าลงเพื่อไม่ให้ความดันมันสูง เรารู้อยู่แล้วว่าความดันมันมีสองตัว ตัวค่าของค่าบนก็คือการบีบ การบีบตัวของหลอดเลือด ไอตัวล่างก็คือการคลายตัวของหลอดเลือด เนี่ยค่ะ กินไปเพื่อกินยาเพื่อ ลดการบีบตัวให้มันช้าลงเพื่อไม่ให้มันเกิดแรงดันมากขึ้นในหลอดเลือด ส่งผลให้เราไม่ต้องหลอดเลือดเส้นเลือดสมองแตกนะคะ